อาหารเที่ยงบ่นี่
เปิดภาพมาก็เห็นอาหารเที่ยงเลย ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเอฟซีเบิดสุขุทุกคน
ใส่น้ำปลาได้นี่เอาเอามือลีน มามาเห็ดมา นี่
มื้อนี้ได้เมนูลาบนกพี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นได้มาให้เนาะ
มา เอาแม่ใส่พักให้เนี่ย
แล้วก็ ลาบสู่สร้างกินนำเด้นี่ แล้วก็ตำข้าวปุ้นตำแบ่งสร้างแหน่ พอยังอ้อยก็ลงเที่ยงก็แล้วบ่ขึ้นมาเลย
ห่วย
คือนั่นขึ้นมาแท้
ก็จะบ่อยากสิ นี่ฮะนี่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 อันนี้กินนี่กระปุ่นมานี่
ให้คนรอ มาเด้อสาวๆเด้อจ้า บ่อยากก็มาเอาน้องนี่มา
เออ
มาป้อนน้องนี่มาใครสิกินไปแล้วละหิวได้อ
กินเลยกิน
ตำข้าวปุ้นเด้อ
ไงมากิน พี่พี่มากินมากินกระปุ่นเจ้านี่อย่าไปจับตัวนั้นนี่นี่นี่แม่เห็ดอะไรนี่ นี่นี่ โอ้
อืมเอากินข้าวเบื่อนะจ้า
กินแต่ข้าวปุ้นถ้าเราจะกินแต่ข้าวปุ้น
อืมกินยังก็กินรสมากิน
อืมของเจ้าตากินเอง
มาอีกมามาเบิ่งสากให้เอาหามเอาหาม
ตอดโดน
ใช้บักเขือเขาแล้วเราใส่บักเขือใส่ไปบ่ได้ใส่บ่
มะเขือพวกเล็ก
เครือยังบ่
ถือว่าถือถือบักเขือ
ไปสิถือ
เอากวาง
กินเลย หน่อยหิวบ่หน่อย
นี่มันจากกระปุ่น
เอาไปให้สร้างไปลูกเอาไป
ว่าไงครับบอกกึ้งนะ
ถ้าว่ากระปุ่นดิ
สร้างเอาไปก่อน
ว่ากระปุ่นจะออกมา
เอาให้สร้างเอาไปก็ได้
อืม
เอาคุณกินเล่น
เขาว่าเขาบ่กิน เขาเขาบ่กินเถอะว่ะ พักได้บ่หากจะยุบบ่
อ่ะนี่แลบๆใส่ในจานแล้ว
แซ่บ
สบาย
น่าว่าก็แลบๆมา
แลบๆ
อืมนี่แหละจานเอาไป
หรอก แลบๆเอาไปในเฮือน
โอ้ย
อ้า
อ้าว
ว้าวว่ามั่วบ่ได้กินชุบมันสิแหลบๆไปใช้บัดนี้
วข้างนอก
บ่แล้วมากับบ่เห็นว่าสิเหยียบกระตุกเลย
เอ้ยพี่พี่พี่ขนมโต๊ะมาถึงพัก
ครับ
เออมาก็อยากได้พักเออมากินเด้อปลาลุงสบายดีหิว
โอ้ สวัสดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
แล้ว ตับตับหนึ่งเนาะ
ผมมากับผมมา
สบายดีป่า
เอามาอีกเขาตึง
ลุงมากินตำกับปุ่นน้ำกระเดียวจ้าป่าลุ
บ่เขาเขาเขาตึง
ง
เราบ่ได้อุ่นเลย
ก็บ่ได้อุ่นได้เขาอะ
กะทิใส่กะทิใส่น้ำตาลลงไปแซ่บ
ว่ามันซื้อมาให้ซื้อยังแต่บ้าน
กินเลยนะกินเลยกินเลยกินเลย
กินกิน ไปจากได้กินอาทุกเขา ห้ามกับชนคนเดียวห้ามกับพักยุบโลดลูก กิน
งานเราไปปั้นแม่เลยพี่
อ่ะ อืม กูสิปั้นยังกูขึ้นมาเลย กูได้อยากเขากูก็ยังเหนื่อยกูอ่ะกูเหนื่อยซื่อๆกูได้ปั้นยังแหละ
อืมว่าหิวตุ้งขนมไปแล้วไปแวมไปแวมไปแล้ว
นี่ได้ทงขนมก็มาให้มาให้มันยังมาทันมากินนี่แหละกับน้องเบิด
เอาเลยแล้วเนี่ย
ทงขนมก็ได้กูอยากเสียก้อนบ่
เงียบไปเลยฮะน่ะเงียบไปอีกแน่
โอ้ยเกือบบุดยางแล้วกูก็ได้
เงียบไปอีกแน่น่ะ
หอมยังวะ
เมื่อย
เงียบไปอีกแล้ว
มันก็อยากก็เนี่ยก็เอาไป
นี่เขาบ่ได้หนึ่งมันจัง
อย่างขี้ต้มเนาะ ตัวบุตรไปซื้อกระบุตรบักมันผัดเจ็ดจะรุดตีนมันใหญ่เด้เนาะ ซื้อลงขี้ต้ม มันชอบซื้ออันดำเนาะคุยรับเนาะไข่กินพอดี
โน่นางฟ้าจะมาเลย
กินผักมาค่ะ
สวัสดีป่าลุง
กินกินกินนะป้ากิน
ผักเพื่อใครจะคุยก็คุยดิ มันลืม
พอทำมาใหม่ ทำหมดได้บ่
เรากินแต่เขาอะไรไหมคะ
ปรุงบ่พอ
อืมเดี๋ยวพักเขากิน ไม่น้อยกินผักไข่แล้วไป
มีคายและ คายน้อยหนึ่ง
ไม่มีผักกิน
เอาไปเลยบ่
โอ้ยมันเสร็จเสร็จแล้ว เออ
อืมอยากนั่งน้ำไปเลย
มันเพชรได้มันสิเขาตามมาหามานั่งน้ำแม่เห็นไหม
อืม นั่งน้ำแม่ไปลูกไป
ไปยังน้ำแม่ไป เอออย่าไปดูเรื่อย
เออเออเออกระดูกเสียหักโอ้ยเออเสียลายเออจำเอา
อย่าเฮ็ดเอื้อยตี้เห็นสิค้าเอื้อยสิฮะ
ข้าวเหนียวก็เอามาให้ก็คือว่าเอาไปกินเป็นผู้เดียวข้าวเหนียว มาเอาข้าวแห้งให้กิน
กองอยู่บ่
ไม่ตั้งไฟผมช่วยใหม่ไป
ไม่เหมือนหยกอ่ะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ง่าย
เอาบ่กุ้งนะเอาบ่
มันก็ คอยยาวๆเนาะ ตัวมันมุม
ไปไปพ่อหาปะไปพาไปไปเดินทางปะ ปะ
กินนะกินอะไรไปเลย
กินกินให้แล้วลูก ยามัน เนี่ยสินี่ปอดมันสิ ตับมันน่ะ
เรื่องลูกแข็ง
เป็นไรเธอ
แต่บ่นะ
เผ็ดเผ็ดดิเออ
ข้าวเพชร
เรียกว่าจะกินแข็ง
ไปเลยบ่มาเลย
แสดงว่าถ้าเปิดไพ่เลยเนาะนี่แหละ ไปถึงน้ำเพื่อพักงานผักไปจักนะหุ่มค่ะหมูเสียง
เอาเฮ็ดเลย
กินแทนไปแล้ว ยังกินจะเนาะมียังก็กิน มันจะขึ้น
โอ้ย
เงินที่เมื่อกี้น้ำเขาแล้วอ่ะ
หืม
เงินที่เมื่อกี้น้ำเขาอยู่ของบ้านค่ะ
ไป
ทำเนี่ย
อืม
ไปมาเกี่ยวของหวาน
พ่อใหญ่สุขา ส่งกันด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่พูดนะไม่ใช่พูดอย่าเห็นด้วย
เอ้ยเอ้ยกินข้าวปุ้นเรียกเอาข้าวปุ้นมาให้นะ
นี่นี่เขาพูดเนี่ย มันเป็นแม่แต่เด้ นี่ เขาหวานเขา
อืมอยากใช้จานบ่อยากใช้กระจกบ่ กิน จ้า
ห้องจัดครับ
อืมจะไปลงไฟนะ
อืมเอา ตกกบเก็บกบเก็บกลางคืน
ลมกับบ่ลอง พัดกับบ่พัดอีกซีดีอยู่
หัวเขาห้องอยู่โบ๊ะโบ๊ะคืนลูกเขามาหา มันเขาไปไรงัวเขากินนมแม่
มาบังหน่อยนี่
สองโต งัวแม่แดงบอกเป็นคนห้อง ลูกคือบอกเขาไป
เล่มจนบ่กินนมบ่งอแล้ว
อืม แม่เผาอี ลำยอง
งอมาทำหน่อยนี่
มีสองตัวไปไหลนะ
เฮ้ยเฮ้ย
งัวคำหน่อยก็งัวตัวนึง
มาฝรั่ง
ลูกอีแดงหน่อย
เฮ้ยทำ
ห้องนี่มันงัวไม่แดงหน่อย
มาฝรั่งเนี่ย
อืมบอกฝรั่งนะ แม่นั่นห้องห้องอยู่ มันเป็นหยังวะไปส่งมึงวะ ลูกบอกเขาหา นิดหน่อยหมักเนาะ
โอเคก็เปิดแล้ว แล้วอุ้มเต้บวม
อืม
มาทำอยู่กับเบิดมาทำดื้ออยู่
บไดีดูกันหน่อยนะ
อืม คนหูกระเดาะบ่อยู่กับเบิด
อ่ะกินขาวบ่อืออือฮะ พาพาพาไปพามาไปเอาติ๊บขาวมามันหยกติ๊บขาวมาเลยมัน
อืม
เราหยอกหยอกเงี้ยใช้เล็กเนาะ ยังเพลง
นั่นน่ะป่นเขากับป่นป่นเนี่ย
เปิดเปิดน้ำลงในแล้ว
ไปเลยไป
ก็เดี๋ยวใส่ ได้ก่อน
ป่าลูก
ก็หักขาขึ้นเนาะ เขาเขาให้ทำตามสอง
ติดมันเลย
เนาะ
เจ็บเสียเลยมั้ง
อันนั้น อะไรก็พอปะ
นะ
เล่นก็พอปะ
มาลุยบ่
เรื่องมันเผ็ดนะตักออกก่อน
เล่นก็พอปะ เดี๋ยวไปไปเล่นไป ถ้าเกิดเยอะ
เสียบ่ได้คือมันเหยียบไปที่ นั่นคล้ายๆกับขับนอนนะอาจารย์
ไม่ถูกมาก
นอนแล้วกินนมยาอีกที่ดูดมาอีกคือกลัว
มันว่า
งั้นข้าวตักน้ำมาให้เขาที่ไหน ยังไปไปเถอะเลยอย่าไปอาบน้ำมันไม่เต็มง่ายหรอกมันบกแห้ง
ไม่เอาเอาสองเขา
มืดมืดได้เกาะ
แบบเบิด
ได้สิบนาที
หึ
ไปสิบนาที เฮ็ดนี่เอาจากเห็นมันเบิดจากเบิด เพราะมันยังมาเข้ากันชัด
ข้าวมันกลับไปที่ นางจะผีเขาบอกกินแต่บอก ใช่
น้ำ นั่งว่าไหมฮะ
ใช่บ่พออืม
นั่งบ่
อืมข้างไข่ข้างข้างเลย
เอาไปเยอะ
อ่ะอ่ะ
น้ำ
ข้างล่างซะ
ที่อยู่นะจ้าจะมาเอา ที่เราจะมานั่งมันยัง
เปิดให้ลง เปิดกลางนั่น
แข็ง
ก็ถักไว้ได้มันไม่ไฟ
นะ
ลุง
นี่ นี่
พอกันคลิปหน้าเด้อวัยรุ่นเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม
ไอ้ป่าลุง เอาเยอะป่าลุง